สวัสดีจ้าวันนี้นะคะมาพบกับน้องมังอ่อนอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องมังอ่อนนะคะสิพามาเล่นเครื่องฮอนน้อยเนาะอันนี้กะทิน้องมังอ่อนได้แกงไว้แล้ว อันนี้ยังต้มต่อจากมื้ออื่นเด้อรอเบิ่งคลิปอื่นเนาะอ่าก็มีของหลายๆ อันนี้ก็คือแบบห่านหมูน้องมังอ่อนเนาะแต่หมูน้องมังอ่อนบ่ได้มามื้อนี้น้องมังอ่อนเล่นคนเดียว โอ้แม่น้องมังอ่อนมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวสิสิพาพี่พาน้องนะคะ ไปเบิ่งงัวแม่น้องมังอ่อน ที่ได้ลัดมาเห็นนะคะ รอสักครู่นะคะ อ่า ขอให้จบคลิปนี้แล้ว แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ถ้าบ่ถ้ากดเบิ่แล้วก็เข้าเบิ่งได้ เตรียมทาลาดเบิ่งแม่น้องอ่อนค่ะ ตอนนี้เขาเล่นเครื่องข้างน้อยไว้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเล่นเครื่องข้างน้อยถ่ายอีแม่ <laughs> เขาขายเผลอได้นี่ เผลอเฮากับอันนี้แหละนี่ อืมกินกินแบบนี้คำเดียว <laughs> คำเดียวจวดจัวอืมกินคำเดียวฉัน โอ้ยจะเป็นแซ่บอะสดน้ำสดน้ำโอ้โอ้ตอนนี้กูแซ่บอีหลีค่ะอืมโอ้ยยังบ่มา คลิปนี้ขอสองนาทีเด้อค่ะบ่หลาย ขอบอกไว้ก่อนเลยอ่ะปังอืมแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะมากินอีกกินอีกแน่ค่ะ อืมแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะใครบ่เคยกินเลย
โทรศัพท์ตัวเป็นหยังจังโทรบ่ติดบ่
เครื่องใด
เรื่องโตลิ้นล่ะ
เอาเขาสากแว่นเฮาเฮากระถอดมากินนี่เอ๊ะ
มึงเคยเห็นหรอกกูโทร
เห็น
โทรไม่ติดจักเทื่อ
ฮะ
โทรแม่แม่มึงอัดเสียงไปของมึงลิ้นเหรอ
โตของแม่เฮาเอาไปพุ่นบ่แม่นได้ตัวนี้นะ อันนี้น่ะโตเฮาลงคลิปโดยสัมพออันนี้นะเฮาบ่ได้หลินเลย <laughs> เฮาลงคลิปเปิดกินเพื่อกินบ่หอมแซ่บอืมยังบ่เบิดอืมเอากระเสิร์ฟถิ่มด้วยค่ะพี่น้องค่ะวันที่ฉันถิ่มค่ะอืมกินเพลินอ่ะแซ่บๆค่ะปรุงมาแล้วนะหมักพริกได้องลงอยู่เนี่ย ฉันไม่ชอบกินหมักพริกนี่ฉันก็บ่กินอืมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย